แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงเล่นเกม Plants เวอร์ซัส Zombies ทู Arena Finding an Opponent ได้ยินเสียงเพลง Sonata in C Major เค ห้าสี่ห้า โมซาร์ทเขียนเด็กหญิงกันระวีพรหมเทพนะคะอ๋อโซลาร่าเสียงภาคเด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจวิภารัตน์อยู่หมู่บ้านน้ำยั่วนะคะ เด็กๆแย่งยาไปทั้งหมดเลย มินตี้วาดภาพอีคิวซังเนน้อยจอมซนไม่เจ้าปัญญา อีคิวซังซาโยจังเจ้าหญิงจอมแก่น อีคิวซังเสียงภาคเด็กชายจักกริโพธิศาสตร์ ซาโยจังเสียงภาคเด็กหญิงจิรชยาอนันต์ประภา เจ้าหญิงจอมแก่นเสียงภาคเด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจ นี่ค่ะนามิดะคุงโตสีน้ำเงินหน้าตาเหมือนที่เต๋วแซ่จ๋าเปียบที่เต๋วอยู่หมู่บ้านน้ำยวนอันนี้มิตี้เล่นเป็นนามิดะหน้าตาเหมือนที่เต๋วเป็นเจสสิก้าวิ่งตามหามูนกับบราวหน้าตาเหมือนกิฟเปียบมูนโตะจ้ามูนกิบราวหน้าตาเหมือนทิกกี้เปียบ ได้ยินเสียงเจสสิก้าคือหน้าตาเหมือนกิฟเปียบ มุดเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมก็เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ มินตี้มีเพื่อนสาวสวยเช่นเด็กหญิงลำธารประสมนาม เด็กหญิงชุติการอภิภูลทรัพย์ เด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจ เด็กหญิงวรการพรหมเทพ เด็กหญิงเบอร์ดี้แซ่จ๋าวส่วนเด็กหญิงนิชคราสว่างชวานะคะ อันนี้คือวันไทยสตีเดสเกตฟลูช็อต มินตี้ฝันเห็นวันที่ สิบเก้า เด็กหญิงชุติการอภิภูลทรัพย์เหมือนสาวตั้งกล้องสองพฤติการแฟนตอนนอนตื่นมาดูย้อนหลังทวตะลึง มินตี้เล่นตุ๊กตาโรซ่าหน้าตาเหมือนนุชเปียบเปิดไลน์พาตอนวันเกิด พิงเคนเป็นชายวัดบาร์นี่เป็น บี เอ็ม Plants เวอร์ซัส Zombies ทู Arena Doctor Zomboss Bonus Time ไทยสตีเดสเกตฟลูช็อตฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า คือไทยสตีเดสเกตฟลูช็อต มินตี้อัดวิดีโอโกดบูมร้องไห้หนักมากเสียงฮือๆสะอึกสะอื้นเบอร์สิบเก้าว้าวคิดถึงแม้หน้าตาจะเหมือนกับภัทรพลเปียบเลยค่ะ อันนี้ถูก Crying Moment One มินิมัส Crying ถูกช็อกโกแลตระเบิด ไม่งั้น เดี๋ยวโดนมิกกี้เมาส์จะตีนะห้ามเขียนของพี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะตีอาเบิร์สแก๊สอ่ะบาร์บี้ดอลบาร์บี้ดอลเสียงผ้าเด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจวิภารัตน์อยู่หมู่บ้านน้ำยั่วนะคะ เด็กๆย่าๆไปทั้งหมดเลย ได้ยินเสียงโก๊ะบูมเสียงฮือๆเสียงร้องไห้หนักมาก เสียงแหบแห้งเหมือนก๊อฟเปียก มิตตี้อยากได้ตุ๊กตาเคอร์มิทเดอะฟร็อกในลาซาด้า เคอร์มิทเดอะฟร็อกเสียงมากพัทรพลแซ่สาวมิตตี้เล่นตุ๊กตาเคอร์มิทเดอะฟร็อก เคอร์มิทเนี่ยทำไมหน้าตาแบบก๊อฟมิตตี้เล่นชิงช้าเป็นแซลบูนสกิโนอุซังิสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะบนเรื่องหนีเพียดอนเตพระสีดาสีดาไปวัด แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงเล่นเก่งจังเลยแฮมทาโร่เด็กผู้หญิงชนะเลิศเก่งกว่า The Grammy Gold Singers จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official นามิดะเป็นทิติวุฒิใช่ไหม วุฒิวันเกิดวันที่ยี่สิบก็วันเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด เจสสิก้าวิ่งตามหาโมกับเราหน้าตาเหมือนกิ๊บเปียกโมโตจามากินเราหน้าตาเหมือนพี่กิ๊บเปียกได้ยินเสียงเจสสิก้าหน้าตาเหมือนกิ๊บเปียก แซนดี้ชนะเลิศแซนดี้ยูวอนแสดงแซนดี้ชนะเลิศเก่งกว่าเด็กหญิงชุติการอภิพูลทรัพย์ง่ายแซนดี้อยากเป็นนักร้องเป็นข้าวทิพย์ธิดาดินข้าวทิพย์ธิดาดินโชดอกกุหลาบหน้าตาเหมือนชนะภาเป็นเตี้ยบาบาอย่างนี้ขอซ้อมอะไรสามชั้นนิดนึง นี่ค่ะ Congratulation แซนดี้เก่งจังเลยเก่งกว่าข้าวทิพย์ธิดาดิน อ๋อข้าวทิพย์เป็นชนะพางานเป็นเตี้ยบาบาอย่างนี้ขอซ้อมอะไรสามชั้นนิดนึง แกะพินาตา อ้าวนี่เหมยเจียวไง ทวินซันฟลาเวอร์ไฮโพสรุนนี่เหมยร่วงสแนปพี เอสเคมรีนี่ตาหนูพรีมอซันฟลาเวอร์เป็นเก้า เลเซอร์บีนเป็นมอส ส่วนแซนดี้เสียงผ้าเด็กหญิงชุติการอภิคุณทรัพย์เก่งจังเลยซีซั่นอวัต ไฮเกอร์กราส แซนดี้เก่งจังเลยเก่งกว่าชุติการไงอันนี้ถูกตี้บาบาอย่างนี้ขอซ้อมอะไรสามชายนิดนึง เอริอายาเสเสียงผ้าชนะพาซายากับริโกซากุระจิเสียงผ้านัชยาสสมเองไง ศูนย์จุดสิบเก้า สิบเก้าเป็นชุติการไงเหมือนสาวตั้งกล้องสองพฤติการแฟตอนนอนตื่นมาดูย้อนหลังทั้งตะลึง อัปเกรด Tiger Grass Level Up Tiger Grass Fresh Level ทรี
เขาเข้าไปช่วยเจมส์ทำอะไรน่ะ